สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งครับวันนี้เอา BM Z4 นะฮะรถปี 2010.2011 ครับที่เราเรียกกันว่า E89 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2005 เป็นตัว S-Drive นะฮะสีขาวรถ standard เดิมๆเลยมือเดียวออกห้างป้ายแดงกุญแจสำรองครบเลยครับราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าจับได้เลยครับสะสมได้สะสมเลยราคาเปิดอยู่ที่ 1,499,000 ครับคันนี้ต้องย้ำว่านะฮะไม่มีรับประกันหลังการขาย 180 รายการนะเพราะว่าเป็นรถเปิดประทุนบริษัทของฟลิกแมนนะครับไม่ได้รับประกันนะฮะตัวนี้นะครับผมและย้ำอีกทีคันนี้ไม่ใช่รถจดประกอบครับเป็นรถนำเข้าทั้งคันป้ายแดงครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าความงามเกินร้อยแน่นอนครับคันนี้ตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมเปิดประทุนโชว์เลยนะฮะคันนี้เป็นหลังคาเหล็กนะฮะหรือว่าหลังคาแข็งรถประเภทนี้นะต้องย้ำก่อนนะฮะว่านะฮะมันเป็นรอยต่อนะฮะระหว่างหลังคากับตัวถังของรถนะฮะเวลาวิ่งเนี่ยมันจะมีเสียงบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะดังออดแอดก๊อบแก๊บนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่หลังคาที่เขาเชื่อมติดเป็นหลังคาอันเดียวกันนะครับคือพวกนี้คือเน้นความหรูเน้นความแบบสปอร์ตนะฮะเน้นแบบเปิดประทุนนะฮะสองที่นั่งครับดูภายในดิอันนี้คือภายในเดิมๆนะฮะสภาพแบบสวยจัดจ้านเลยนะพวงมาลัยครับสวยนะฮะแผงข้างพวกนี้สภาพนี่บอกคำเดียวว่าสวยมากๆครับเอ้ามาดูกิโลไมล์ครับไมล์วิ่งมา 145,056 โลครับพวงมาลัย multifunction แล้วหลังก้านพวงมาลัยครับก็มีตัวเล่นเกียร์ตัว paddle shift ครับตรงกลางคอนโซลนะคอนโซลสภาพดีเลยมาดูที่ ระบบแอร์ครับอุณหภูมิแยกซ้ายและขวานะฮะอุณหภูมินะครับผมแรงลมใช้ด้วยกันนะครับมีระบบแบบ auto ระบบหมุนเวียนคันนี้ก็มาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะครับผมนะฮะด้านล่างนี้ก็จะมี park sensor นะครับแล้วก็มีสวิตช์นะครับเปิดและก็ปิดประทุนให้นะครับผมเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบดิจิตอลช่องเล็กๆอยู่นะฮะนี่ครับในยุคนั้นนะฮะยุคปี 2010-2011 นะครับผมเกียร์ออโต้นะฮะสามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้นะฮะ6 speed นะฮะโหมดการขับนี่เลยครับ3โหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตบวกสปอร์ตแล้วก็ normal นะครับผมสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับผมคันนี้ใครอยากได้ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะฮะไม่ใช่รถจดประกอบนะจัดได้ทุกแบงค์นะครับทุกธนาคารเลยนะฮะอัตราดอกเบี้ยนะเป็นยังไงก็โทรมาคุยกับน้องเซลล์ดูครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะรอบๆคันอีกทีหนึ่งครับตามมาครับเอาละครับมาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังผมก็เปิดฝาท้ายมาเรียบร้อยนะฮะด้านหลังนะฮะนี่ครับตัวสวิตช์ที่เปิดฝาท้ายนะฮะตรงโลโก้ของ BM พอดีด้านท้ายนะฮะจะเป็นการเก็บพับนะฮะหลังคาของเขาไว้ไฟท้ายครับสภาพครับสวยเลยรอยซีลรอยแนวยาวฝาท้ายครับเดิมๆนะฮะผมนี่รับประกันให้เลยครับว่าด้านท้าย 1,000,000% ครับว่าสวยแน่นอนครับผมอ่ะตามต่อเลยครับผมมาดูแถวด้านข้างกันบ้างครับล้อ standard เดิมๆนะฮะหารถแบบยังได้ล้อเดิมๆปั๊มเดิมๆแบบ standard เดิมๆเนี่ยค่อนข้างมีน้อยนะส่วนใหญ่รถนะฮะโฉมนี้นะฮะของ Z4 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อแต่งล้อ BBS หรือว่าล้อนะฮะนอกไปแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้ยังได้ล้อ standard เดิมๆเดี๋ยวมาดูนะฮะห้องเครื่องกับผมเลยแห้งๆเดิมๆครับการันตีนะฮะว่าคุณได้รถสวยแน่นอนฝากระโปรงครับไม่มีการแกะการถอดใดๆนะหัวน็อตแก้มครับ standard เดิมๆนะฮะไฟหน้าครับเป็นไฟเดิมนะฮะคู่ตัวกับรถเลยคานหน้าเดิมๆฝากระโปรงแผงกันชนความร้อนนะครับรอยแนวยาครับเดิมๆตั้งแต่ประกอบมาจากโรงงานเลยสติ๊กเกอร์ทุกตัวอยู่ครบหมดนะครับผมกันชนด้านหน้าครับสีสันเต็มหมดเลยนะครับไฟวงแหวนติดครบทุกดวงสภาพพร้อมเลยคันนี้นะฮะอยากให้ทีมงาน Breyton Sure สไลด์ส่งจังหวัดอะไรลองโทรมาดูครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผมไม่ใช่ปัญหาครับผมขอเป็นลูกค้ากันคันนี้พี่อึ่งสัญญาเลยครับว่าคันนี้สวยจริงๆครับใครอยากได้นะฮะต้องให้ไวครับโทรมาเลยครับเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยหรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันมีรถเก่ารถใหม่จะเธอแลกเปลี่ยนกันได้ครับยินดีตลอดเวลาวันนี้พี่อึ่งลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.